โยมทั้งหลาย คราวก่อนเราเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทว่าทุกข์เกิดจากเหตุปัจจัย และถ้าเราตัดเหตุวงจรก็ดับไปได้ วันนี้อาตมาจะพาโยมเข้าสู่แนวทางการปฏิบัติจริง ที่พระพุทธเจ้าวางไว้เรียกว่าไตรสิกขา หรือการฝึกสามอย่างใหญ่ๆ ได้แก่ ศีล การควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่น ปัญญา การรู้เห็นตามความจริง เปรียบเหมือนเราจะเดินทางไกลไปสู่เป้าหมายสูงสุด ต้องมีรถที่ดี คือศีล ต้องขับให้นิ่ง คือสมาธิ และต้องรู้เส้นทาง คือปัญญา จึงจะถึงปลายทางได้ ศีลคือการรักษากายวาจาให้เป็นปกติสุข ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น โยมทั้งหลาย ศีลไม่ใช่เรื่องเก่าแก่ ไม่ใช่เรื่องของคนแก่เข้าวัด แต่เป็นหลักประกันชีวิตทุกคน ศีลห้าเหมือนกฎหมายพื้นฐานของมนุษย์ ศีลแปดศีล10ยกระดับความสงบ ศีลภิกษุ กำแพงคุ้มครองการปฏิบัติ ยกตัวอย่างง่ายๆ โยมรักษาศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ใจสงบ ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องหนีเวรหนีกรรม ศีลข้อ4ไม่พูดปด คนไว้ใจ เชื่อถือได้ ความสุขเกิดขึ้นเอง ศีลจึงเปรียบเหมือนรั้วบ้านที่ป้องกันโจรผู้ร้ายเข้ามาใจของเรา ถ้าไม่มีศีล ใจวุ่นวายตลอด ไม่เหลือพื้นที่สงบให้ภาวนาเลย สมาธิคือการฝึกจิตให้นิ่ง แน่วแน่ ไม่วอกแวก โยมทั้งหลาย เคยไหม เวลาใจฟุ้งซ่าน คิดไปสารพัด พอจะสวดมนต์ก็ลืมบท พอนั่งสมาธิก็คิดเรื่องตลาด เรื่องลูก เรื่องงาน นี่แหละ เพราะใจไม่ตั้งมั่น สมาธิเปรียบเหมือนแว่นขยาย ถ้าใจฟุ้งก็เหมือนแว่นแตก ภาพเบลอมองอะไรก็ไม่ชัด แต่ถ้าใจตั้งมั่น เราจะเห็นตามจริง วิธีฝึกสมาธิมีหลายแบบ เช่น กำหนดลมหายใจเข้าออก พุทโธ พุทโธ เดินจงกรม เป้าหมายไม่ใช่เพียงให้นิ่งเฉยๆ แต่ให้นิ่งแล้วใช้ปัญญาได้ เหมือนเอาน้ำขุ่นมาพัก ให้ใส แล้วจึงมองเห็นก้นบ่อ ปัญญาคือการรู้เห็นตามความจริงของสรรพสิ่งว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา โยมทั้งหลาย ปัญญานี้ไม่ได้หมายถึงเรียนหนังสือเก่ง ไม่ใช่การจำพระสูตรได้มาก แต่หมายถึงรู้ตามจริงด้วยใจที่สงบ เมื่อใจมีสมาธิ ปัญญาจะทำงานชัด เห็นว่ากายนี้ก็แค่ดินน้ำลมไฟ ใจก็ปล่อยวางไม่หลงยึด เห็นว่าเวทนาก็เกิดแล้วดับ ไม่ต้องดิ้นรนตามมัน ปัญญาจึงเหมือนแสงไฟที่ส่องทาง ไม่งั้นเราก็เดินในความมืด ยิ่งเดินยิ่งหลง ศีล สมาธิ ปัญญา ไม่ใช่ว่าฝึกทีละขั้นแบบบันได แต่ฝึกไปพร้อมๆกัน เหมือนกินอาหารครบ3 มื้อ ร่างกายจึงสมบูรณ์ ศีลทำให้ใจเบาสบายไม่ฟุ้งซ่าน สมาธิทำให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ปัญญาทำให้ใจสว่างปล่อยวางได้ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทางก็ไม่ครบ สู่นิพพานไม่ได้ มีคนหนึ่งอยากจะข้ามแม่น้ำ เขาใช้ไม้ตัดมามัดเป็นแพ แล้วก็ใช้แพนั้นข้ามฝั่งได้สำเร็จ แต่พอถึงฝั่งแล้ว เขาจะเอาแพแบกขึ้นบ่าไปตลอดหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ศีลสมาธิปัญญาก็เหมือนแพ ใช้เพื่อข้ามฟาก แต่ไม่ใช่ของให้ยึด ถือเป็นเครื่องมือสู่ความพ้นทุกข์เท่านั้น โยมทั้งหลาย หนทางตรงสู่นิพพาน คือศีลสมาธิปัญญา ศีลเหมือนรั้วบ้าน คุ้มครองชีวิต สมาธิเหมือนแว่นขยาย ทำให้ใจใส ปัญญาเหมือนแสงไฟ ส่องให้เห็นความจริง ใครที่อยากพ้นทุกข์ก็ต้องฝึกทั้ง3อย่างนี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า เริ่มที่ชาตินี้ เริ่มที่ใจเราในวันนี้เลย โยมทั้งหลาย คราวก่อนเราเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาท ว่าทุกข์เกิดจากเหตุปัจจัย และถ้าเราตัดเหตุ วงจรก็ดับไปได้ วันนี้อาตมาจะพาโยมเข้าสู่แนวทางการปฏิบัติจริง ที่พระพุทธเจ้าวางไว้ เรียกว่าไตรสิกขา หรือการฝึก3อย่างใหญ่ๆ ได้แก่ ศีล การควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่น ปัญญา การรู้เห็นตามความจริง เปรียบเหมือนเราจะเดินทางไกลไปสู่เป้าหมายสูงสุด ต้องมีรถที่ดี คือศีล ต้องขับให้นิ่ง คือสมาธิ และต้องรู้เส้นทาง คือปัญญา จึงจะถึงปลายทางได้ ศีลคือการรักษากายวาจาให้เป็นปกติสุข ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น โยมทั้งหลาย ศีลไม่ใช่เรื่องเก่าแก่ ไม่ใช่เรื่องของคนแก่เข้าวัด แต่เป็นหลักประกันชีวิตทุกคน ศีลห้าเหมือนกฎหมายพื้นฐานของมนุษย์ ศีลแปดศีล10ยกระดับความสงบ ศีลภิกษุ กำแพงคุ้มครองการปฏิบัติ ยกตัวอย่างง่ายๆ โยมรักษาศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ใจสงบ ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องหนีเวรหนีกรรม ศีลข้อ 4 ไม่พูดปด คนไว้ใจ เชื่อถือได้ ความสุขเกิดขึ้นเอง ศีลจึงเปรียบเหมือนรั้วบ้านที่ป้องกันโจรผู้ร้ายเข้ามาใจของเรา ถ้าไม่มีศีล ใจวุ่นวายตลอด ไม่เหลือพื้นที่สงบให้ภาวนาเลย สมาธิคือการฝึกจิตให้นิ่ง แน่วแน่ ไม่วอกแวก โยมทั้งหลาย เคยไหม เวลาใจฟุ้งซ่าน คิดไปสารพัด พอจะสวดมนต์ก็ลืมบท พอนั่งสมาธิก็คิดเรื่องตลาด เรื่องลูก เรื่องงาน นี่แหละ เพราะใจไม่ตั้งมั่น สมาธิเปรียบเหมือนแว่นขยาย ถ้าใจฟุ้งก็เหมือนแว่นแตก ภาพเบลอมองอะไรก็ไม่ชัด แต่ถ้าใจตั้งมั่น เราจะเห็นตามจริง วิธีฝึกสมาธิมีหลายแบบ เช่น กำหนดลมหายใจเข้าออก พุทโธ พุทโธ เดินจงกรม เป้าหมายไม่ใช่เพียงให้นิ่งเฉยๆ แต่ให้นิ่งแล้วใช้ปัญญาได้ เหมือนเอาน้ำขุ่นมาพัก ให้ใส แล้วจึงมองเห็นก้นบ่อ ปัญญาคือการรู้เห็นตามความจริงของสรรพสิ่งว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา โยมทั้งหลาย ปัญญานี้ไม่ได้หมายถึงเรียนหนังสือเก่ง ไม่ใช่การจำพระสูตรได้มาก แต่หมายถึงรู้ตามจริงด้วยใจที่สงบ เมื่อใจมีสมาธิ ปัญญาจะทำงานชัด เห็นว่ากายนี้ก็แค่ดินน้ำลมไฟ ใจก็ปล่อยวางไม่หลงยึด เห็นว่าเวทนาก็เกิดแล้วดับ ไม่ต้องดิ้นรนตามมัน ปัญญาจึงเหมือนแสงไฟที่ส่องทาง ไม่งั้นเราก็เดินในความมืด ยิ่งเดินยิ่งหลง ศีล สมาธิ ปัญญา ไม่ใช่ว่าฝึกทีละขั้นแบบบันได แต่ฝึกไปพร้อมๆกัน เหมือนกินอาหารครบ3 มื้อ ร่างกายจึงสมบูรณ์ ศีลทำให้ใจเบาสบายไม่ฟุ้งซ่าน สมาธิทำให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ปัญญาทำให้ใจสว่างปล่อยวางได้ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทางก็ไม่ครบ สู่นิพพานไม่ได้ มีคนหนึ่งอยากจะข้ามแม่น้ำ เขาใช้ไม้ตัดมามัดเป็นแพ แล้วก็ใช้แพนั้นข้ามฝั่งได้สำเร็จ แต่พอถึงฝั่งแล้ว เขาจะเอาแพแบกขึ้นบ่าไปตลอดหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ศีลสมาธิปัญญาก็เหมือนแพ ใช้เพื่อข้ามฟาก แต่ไม่ใช่ของให้ยึด ถือเป็นเครื่องมือสู่ความพ้นทุกข์เท่านั้น โยมทั้งหลาย หนทางตรงสู่นิพพาน คือศีลสมาธิปัญญา ศีลเหมือนรั้วบ้าน คุ้มครองชีวิต สมาธิเหมือนแว่นขยายทำให้ใจใส ปัญญาเหมือนแสงไฟ ส่องให้เห็นความจริง ใครที่อยากพ้นทุกข์ก็ต้องฝึกทั้งสามอย่างนี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า เริ่มที่ชาตินี้ เริ่มที่ใจเราในวันนี้เลย โยมทั้งหลาย คราวก่อนเราเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาท ว่าทุกข์เกิดจากเหตุปัจจัย และถ้าเราตัดเหตุ วงจรก็ดับไปได้ วันนี้อาตมาจะพาโยมเข้าสู่แนวทางการปฏิบัติจริง ที่พระพุทธเจ้าวางไว้ เรียกว่าไตรสิกขา หรือการฝึกสามอย่างใหญ่ๆ ได้แก่ ศีล การควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่น ปัญญา การรู้เห็นตามความจริง เปรียบเหมือนเราจะเดินทางไกลไปสู่เป้าหมายสูงสุด ต้องมีรถที่ดี คือศีล ต้องขับให้นิ่ง คือสมาธิ และต้องรู้เส้นทาง คือปัญญา จึงจะถึงปลายทางได้ ศีลคือการรักษากายวาจาให้เป็นปกติสุข ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น โยมทั้งหลาย ศีลไม่ใช่เรื่องเก่าแก่ ไม่ใช่เรื่องของคนแก่เข้าวัด แต่เป็นหลักประกันชีวิตทุกคน ศีลห้าเหมือนกฎหมายพื้นฐานของมนุษย์ ศีลแปดศีล10ยกระดับความสงบ ศีลภิกษุ กำแพงคุ้มครองการปฏิบัติ ยกตัวอย่างง่ายๆ โยมรักษาศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ใจสงบ ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องหนีเวรหนีกรรม ศีลข้อ 4 ไม่พูดปด คนไว้ใจ เชื่อถือได้ ความสุขเกิดขึ้นเอง ศีลจึงเปรียบเหมือนรั้วบ้านที่ป้องกันโจรผู้ร้ายเข้ามาใจของเรา ถ้าไม่มีศีล ใจวุ่นวายตลอด ไม่เหลือพื้นที่สงบให้ภาวนาเลย สมาธิคือการฝึกจิตให้นิ่ง แน่วแน่ ไม่วอกแวก โยมทั้งหลาย เคยไหม เวลาใจฟุ้งซ่าน คิดไปสารพัด พอจะสวดมนต์ก็ลืมบท พอนั่งสมาธิก็คิดเรื่องตลาด เรื่องลูก เรื่องงาน นี่แหละ เพราะใจไม่ตั้งมั่น สมาธิเปรียบเหมือนแว่นขยาย ถ้าใจฟุ้งก็เหมือนแว่นแตก ภาพเบลอมองอะไรก็ไม่ชัด แต่ถ้าใจตั้งมั่นเราจะเห็นตามจริง วิธีฝึกสมาธิมีหลายแบบ เช่น กำหนดลมหายใจเข้าออก พุทโธ พุทโธ เดินจงกรม เป้าหมายไม่ใช่เพียงให้นิ่งเฉยๆ แต่ให้นิ่งแล้วใช้ปัญญาได้ เหมือนเอาน้ำขุ่นมาพัก ให้ใส แล้วจึงมองเห็นก้นบ่อ ปัญญาคือการรู้เห็นตามความจริงของสรรพสิ่งว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา โยมทั้งหลาย ปัญญานี้ไม่ได้หมายถึงเรียนหนังสือเก่ง ไม่ใช่การจำพระสูตรได้มาก แต่หมายถึงรู้ตามจริงด้วยใจที่สงบ เมื่อใจมีสมาธิ ปัญญาจะทำงานชัด เห็นว่ากายนี้ก็แค่ดินน้ำลมไฟ ใจก็ปล่อยวางไม่หลงยึด เห็นว่าเวทนาก็เกิดแล้วดับ ไม่ต้องดิ้นรนตามมัน ปัญญาจึงเหมือนแสงไฟที่ส่องทาง ไม่งั้นเราก็เดินในความมืด ยิ่งเดินยิ่งหลง ศีล สมาธิ ปัญญา ไม่ใช่ว่าฝึกทีละขั้นแบบบันได แต่ฝึกไปพร้อมๆกัน เหมือนกินอาหารครบ3 มื้อ ร่างกายจึงสมบูรณ์ ศีลทำให้ใจเบาสบายไม่ฟุ้งซ่าน สมาธิทำให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ปัญญาทำให้ใจสว่างปล่อยวางได้ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทางก็ไม่ครบ สู่นิพพานไม่ได้ มีคนหนึ่งอยากจะข้ามแม่น้ำ เขาใช้ไม้ตัดมามัดเป็นแพ แล้วก็ใช้แพนั้นข้ามฝั่งได้สำเร็จ แต่พอถึงฝั่งแล้ว เขาจะเอาแพแบกขึ้นบ่าไปตลอดหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ศีลสมาธิปัญญาก็เหมือนแพ ใช้เพื่อข้ามฟาก แต่ไม่ใช่ของให้ยึด ถือเป็นเครื่องมือสู่ความพ้นทุกข์เท่านั้น โยมทั้งหลาย หนทางตรงสู่นิพพาน คือศีลสมาธิปัญญา ศีลเหมือนรั้วบ้าน คุ้มครองชีวิต สมาธิเหมือนแว่นขยาย ทำให้ใจใส ปัญญาเหมือนแสงไฟ ส่องให้เห็นความจริง ใครที่อยากพ้นทุกข์ก็ต้องฝึกทั้ง3อย่างนี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า เริ่มที่ชาตินี้ เริ่มที่ใจเราในวันนี้เลย โยมทั้งหลาย คราวก่อนเราเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาท ว่าทุกข์เกิดจากเหตุปัจจัย และถ้าเราตัดเหตุ วงจรก็ดับไปได้ วันนี้อาตมาจะพาโยมเข้าสู่แนวทางการปฏิบัติจริง ที่พระพุทธเจ้าวางไว้ เรียกว่าไตรสิกขา หรือการฝึก3อย่างใหญ่ๆ ได้แก่ ศีล การควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่น ปัญญา การรู้เห็นตามความจริง เปรียบเหมือนเราจะเดินทางไกลไปสู่เป้าหมายสูงสุด ต้องมีรถที่ดี คือศีล ต้องขับให้นิ่ง คือสมาธิ และต้องรู้เส้นทาง คือปัญญา จึงจะถึงปลายทางได้ ศีลคือการรักษากายวาจาให้เป็นปกติสุข ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น โยมทั้งหลาย ศีลไม่ใช่เรื่องเก่าแก่ ไม่ใช่เรื่องของคนแก่เข้าวัด แต่เป็นหลักประกันชีวิตทุกคน ศีลห้าเหมือนกฎหมายพื้นฐานของมนุษย์ ศีลแปดศีล10ยกระดับความสงบ ศีลภิกษุ กำแพงคุ้มครองการปฏิบัติ ยกตัวอย่างง่ายๆ โยมรักษาศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ใจสงบ ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องหนีเวรหนีกรรม ศีลข้อ 4 ไม่พูดปด คนไว้ใจ เชื่อถือได้ ความสุขเกิดขึ้นเอง ศีลจึงเปรียบเหมือนรั้วบ้านที่ป้องกันโจรผู้ร้ายเข้ามาใจของเรา ถ้าไม่มีศีล ใจวุ่นวายตลอด ไม่เหลือพื้นที่สงบให้ภาวนาเลย สมาธิคือการฝึกจิตให้นิ่ง แน่วแน่ ไม่วอกแวก โยมทั้งหลาย เคยไหม เวลาใจฟุ้งซ่าน คิดไปสารพัด พอจะสวดมนต์ก็ลืมบท พอนั่งสมาธิก็คิดเรื่องตลาด เรื่องลูก เรื่องงาน นี่แหละ เพราะใจไม่ตั้งมั่น สมาธิเปรียบเหมือนแว่นขยาย ถ้าใจฟุ้งก็เหมือนแว่นแตก ภาพเบลอมองอะไรก็ไม่ชัด แต่ถ้าใจตั้งมั่น เราจะเห็นตามจริง วิธีฝึกสมาธิมีหลายแบบ เช่น กำหนดลมหายใจเข้าออก พุทโธ พุทโธ เดินจงกรม เป้าหมายไม่ใช่เพียงให้นิ่งเฉยๆ แต่ให้นิ่งแล้วใช้ปัญญาได้ เหมือนเอาน้ำขุ่นมาพัก ให้ใส แล้วจึงมองเห็นก้นบ่อ ปัญญาคือการรู้เห็นตามความจริงของสรรพสิ่งว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา โยมทั้งหลาย ปัญญานี้ไม่ได้หมายถึงเรียนหนังสือเก่ง ไม่ใช่การจำพระสูตรได้มาก แต่หมายถึงรู้ตามจริงด้วยใจที่สงบ เมื่อใจมีสมาธิ ปัญญาจะทำงานชัด เห็นว่ากายนี้ก็แค่ดินน้ำลมไฟ ใจก็ปล่อยวางไม่หลงยึด เห็นว่าเวทนาก็เกิดแล้วดับ ไม่ต้องดิ้นรนตามมัน ปัญญาจึงเหมือนแสงไฟที่ส่องทาง ไม่งั้นเราก็เดินในความมืด ยิ่งเดินยิ่งหลง ศีล สมาธิ ปัญญา ไม่ใช่ว่าฝึกทีละขั้นแบบบันได แต่ฝึกไปพร้อมๆกัน เหมือนกินอาหารครบสามมื้อ ร่างกายจึงสมบูรณ์ ศีลทำให้ใจเบาสบายไม่ฟุ้งซ่าน สมาธิทำให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ปัญญาทำให้ใจสว่างปล่อยวางได้ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทางก็ไม่ครบ สู่นิพพานไม่ได้ มีคนหนึ่งอยากจะข้ามแม่น้ำ เขาใช้ไม้ตัดมามัดเป็นแพ แล้วก็ใช้แพนั้นข้ามฝั่งได้สำเร็จ แต่พอถึงฝั่งแล้ว เขาจะเอาแพแบกขึ้นบ่าไปตลอดหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ศีลสมาธิปัญญาก็เหมือนแพ ใช้เพื่อข้ามฟาก แต่ไม่ใช่ของให้ยึด ถือเป็นเครื่องมือสู่ความพ้นทุกข์เท่านั้น โยมทั้งหลาย หนทางตรงสู่นิพพาน คือศีลสมาธิปัญญา ศีลเหมือนรั้วบ้าน คุ้มครองชีวิต สมาธิเหมือนแว่นขยายทำให้ใจใส ปัญญาเหมือนแสงไฟ ส่องให้เห็นความจริง ใครที่อยากพ้นทุกข์ก็ต้องฝึกทั้งสามอย่างนี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า เริ่มที่ชาตินี้ เริ่มที่ใจเราในวันนี้เลย